บ่ายโมงห้านาที พอดีผู้รายงานก็กำลังมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมืองนครปฐม ไปทำธุระ รับความรู้นิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไงวงการแวดวงการประกันภัย กับอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามที่ช่องเตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชมด้วยนะครับ ก็ มีเวลาผู้รายงานก็จะมาตามสถานที่ที่ผู้รายงานไปแล้วก็ เอาไปอัพโหลดขึ้น YouTube ให้ดูนะครับ ช่องผู้รายงานบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ช่องที่ให้สาระความรู้ วิชาการใดๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นช่องบันเทิง เพลิดเพลิน นะครับ ก็ไปตามสถานที่ที่ผู้รายงานไปนะครับแล้วก็เอามาอัพขึ้นนะครับ ให้ดู ไม่ได้เป็นวิชาการไม่ได้เป็น อะไรแบบอันนี้มากมายนะครับ เพราะทุกวันนี้ใน YouTube ก็มีหลายท่านนะฮะที่ทำเป็น ห้องช่องวิชาการช่องให้ความรู้เยอะแยะเลยครับโอ้ ถึงบอกว่าเนี่ยเด็กสมัยนี้ทุกวันเนี่ย มีมือถือก็เอาไว้เล่นเกม เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับติดอินเทอร์เน็ตเสียค่าเปล่าๆก็ มาศึกษาหาความรู้พวกนี้ยังดีกว่านะความรู้นี่โอ้โหเยอะแยะ เขาบอกในรั้ววิทยาลัยในรั้วมหาลัยเนี่ยเราไปเรียนก็เพื่อให้ได้แค่ใบประกาศมาใบเดียวแผ่นเดียว เพื่อเอาไปใส่กรอบแล้วก็แปะไว้ว่า เวลาไปยืนยันกับที่ไหนเวลาเราไปสมัครงานหรือไปทำอะไรกันให้เขารู้ว่าเนี่ยฉันจบหรือผมจบมาที่นี่แล้วนะ มีวุฒิบัตรการันตีรับรอง ว่าฉันจบมา แต่ว่าความรู้ความสามารถก็อีกระดับหนึ่งก็นี่ไม่ได้ว่านะบางท่านนี่ ก็เก่งจริงนะจบจริงเก่งจริงที่จะจบมาได้ ก็ยอมรับแต่ว่าบางท่านบางที่ก็มีหลากหลายไปเรียนเพื่อให้ได้วุฒิบัตร แต่จริงๆความรู้จริงๆมันไม่ได้อยู่แค่ในรั้ววิทยาลัยหรือในรั้วมหาลัยหรือโรงเรียนนะฮะ มันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละฮะ ความรู้ทั่วๆไปอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ ไปที่ไหนก็มีความรู้ทั้งนั้น ถ้าเราทำตัวเป็น น้ำที่ไม่เต็มแก้วนะฮะ พร้อมที่จะไปที่ไหนก็เจอน้ำอะไรใส่แล้วก็เอามาใส่มันก็ไม่เต็มแก้วเราก็จะได้รับความรู้ แต่ถ้าเราทำตัวมันน้ำเต็มแก้วไปที่ไหนมันก็เอาน้ำใหม่เอาน้ำใหม่ที่เราไปเจอเอามาใส่ไม่ได้พอใส่ไปก็ล้นออกแล้วนะเราก็ต้อง ดูนะครับ เออ อันนี้ก็จะเข้าในตัวเมือง นครปฐมแล้วนะ เซลลูล่าเวลาไม่ได้เปิด
ขับต่อไปอีกหกกิโลเมตร
ขับต่อไปอีกหกกิโลเมตรเลยเหรอสิริ ให้ขับไปหกกิโลเมตรใช่ไหมครับสิริ หกกิโลเมตรสิริบอกว่าขับต่อไปอีกหกกิโลเมตร เข้าในเขตรับผิดชอบของ เมืองนครปฐมแล้วนะครับเขตรับผิดชอบเมืองนครปฐม เขาบอกว่าหกกิโลเมตรเดี๋ยวนะผู้รายงานจะจับอันนี้ดูว่ามัน ได้ขนาดไหนหกกิโลเมตร ถ้าเลี้ยวขวาตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะเข้าไปศูนย์ราชการนะ เอ้ยเลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวขวานี่ก็จะมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ องค์พระปฐมเจดีย์เมืองนครปฐม เมืองไทยประกันชีวิต อยู่ซ้ายมือ น่าจะให้เบี่ยงตรงลงลงเนี่ย ต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหนึ่ง ข้างหน้า มอเตอร์เวย์มาผ่านทางนี้ มันบอกว่าให้เบี่ยงเดี๋ยวกันนะ เซ็นทรัลนครปฐม ซ้ายมือคือเซ็นทรัลสาขานครปฐม ซ้ายมือนี่คือห้างเซ็นทรัลสาขานครปฐม อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม อะไรเจ้าพระยาอะไรของนครปฐมเนี่ย อยู่ตรงข้ามกัน มันน่าจะให้เบี่ยงเลี้ยวขวาไปทาง โรงพยาบาลกรุงเทพ ทางหลวงหมายเลขสามสองหนึ่ง
อีกหกร้อยเมตรใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเบี่ยงขวา
ใช้ช่องทางที่สองจากขวา เพื่อเบี่ยงเบี่ยงขวาอันนี้กุ้งอบภูเขาไฟ ช่องทางที่สอง เบี่ยงขวา เออใช่ ไปทางสุพรรณบุรี
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเบี่ยงขวา
ช่องทางที่สอง ก็เบี่ยงขวา
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อีกสี่ร้อยเมตรให้เลี้ยวขวา เลี้ยวตรง นี่เหรอ
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเลี้ยวขวา มอเตอร์เวย์